สวัสดีครับกับผมนาวโทที่ว่าสองนักเรียนในเรือที่ เก้าสิบแปด นักเรียนทหารรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด วันนี้จะแนะนำของเล่นในเครือของเคียวริวเจอร์ ประกอบไปด้วยไดโนเสาร์ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ตัวนะครับ สีแดง สีน้ำเงิน สีชมพู สีดำ สีเขียว สีขาว แล้วก็สีทอง ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีลูกเล่นสลับไปมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ เริ่มต้นจากตัวตัวหลักก็เลยแล้วกันนะครับ ตัวหลักๆก็คือตัวกาบูเทล่าไดโนเสาร์สีแดง เบื้องต้นมันจะใช้ไฟ มีไฟฟ้านะครับ มีเสียงร้องด้วยวิธีเปิดก็มีสวิตช์ด้านหลังตรงนี้ นี่นะครับ มีจูเดนจิหรือถ่านไฟฉายเพิ่มพลังงานใส่เข้าไป กับอีล่ะนะครับ มันจะมีการใส่ถ่านเข้าไปเป็นกิมมิคของเล่นของเขา เพื่อให้เกิดการรวมร่างเกิดขึ้น เมื่อใส่เข้าไปเราทำการถอดหางสีเหลืองออก วางพักไว้ ต่อมา ขานะครับ ผมแนะนำให้ถอดออกดีกว่าง่ายกว่า โดยส่วนตัวนะครับ ถอดออกดีกว่าง่ายกว่า อืม นี่ครับ ระหว่างเปลี่ยนร่าง ถอดออกดีกว่านะครับ ง่ายกว่า จากประสบการณ์ วางพักไว้ หลังจากนั้น กดปุ่มสีเทาตรงนี้ ยืดออก ขดขาเล็กด้านหน้าทั้งสองขา แล้วหมุนครับ แล้วดันลงมา ดันลงมา แบะขาออก นี่ครับ แบะขาออก แล้วมันจะเปลี่ยนร่างง่ายครับ นำขาที่เราถอดออกเมื่อสักครู่นะครับ มาประกบซ้ายขวา นี่ แล้วหนึ่งข้าง ข้างที่สอง จะมีเกลียวล็อกของมันนะครับ ไม่ต้องกังวล เมื่อใส่เกลียวเสร็จนะครับ เปิดน่อง ให้สีดำมันออกนะครับ มีจุดหมุนอยู่ วางพักไว้ หลังจากนั้นนำเจ้าตัวสีชมพูนะครับ ที่เป็นกระสุนยิงไว้ด้านหลัง ดูตรงใต้ท้องนะครับ เอาแคปซูลชูเดนจิของมัน กดตรงสีดำตรงท้อง กดปุ๊บ จับอ้าปาก นำไอ้นี่ใส่เข้าไป นี่นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บล็อก หลังจากนั้นเราทำการจับมันอ้าปากอีกครั้ง กดเด้ง นี่เด้งออกมานะครับ ดูอีกที นี่ฐานเด้งออกมา เราใส่เข้าไป นี่ครับ ลูกเล่นของมัน ส่วนมาสีน้ำเงินเหมือนกันครับ จับเจ้าตัวสีน้ำเงินอ้าปาก นำฐานจูเดนจิกดท้อง ดันเข้าไป ปึ๊บ เมื่อเราใส่ไปปุ๊บ มันจะสามารถดึงอาวุธออกมาได้ หลังจากนั้นทำการขาดันขึ้น ดันขึ้น เก็บ เก็บ ทำไงครับ กดเด้ง นี่ ใส่เข้าไป แน่นๆ ตรงนี้นะครับ พับขาลง เอาขึ้น เช่นกันครับ อันนี้ก็กลายเป็นอาวุธ ดันดาบออก กันครีบออก เสียบเข้าไปที่อุ้งมือ ก่อนหน้านี้เราได้ทำการถอดหางออก เราทำการแบะหาง แบะหางนะครับ ดันตรงกลางออก ดึงหน้ากากมาครับ ปึ๊บ นำหน้ากากมาใส่ตรงนี้ ดันหัวหุ่นยนต์ขึ้น ใส่หน้ากากลงไป ส่วนด้านหลังตรงนี้ผมชอบมันเป็นสามเหลี่ยมตั้งขึ้น เอามาใส่บริเวณด้านหลังของหุ่นยนต์นะครับ เอามาใส่ด้านหลังของหุ่นยนต์ ได้หุ่นยนต์เคียวริวจินแล้วครับหนึ่งตัว เป็นหุ่นยนต์หนึ่งตัว ไม่ยากครับ ไม่ยาก แต่ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนรูปแบบการเล่น เราสามารถเอาไดโนเสาร์สีดำ ไดโนเสาร์สีเขียว มาเปลี่ยนแขนทั้งสองข้างได้ โดยใช้หลักการการเล่นเหมือนกัน โดยสีดำเนี่ยจะเป็นปืน ดันขาออก ดันขาหน้าขึ้น แบบนี้ พับเก็บขา นี่ครับ พับเก็บขา ล็อกเรียบร้อย ดันขาอันนี้ลง ดันขาหลังมาฟาดข้างหน้า เก็บเท้าเข้า ดัน วางพักไว้ สีเขียวเหมือนกันครับ ดันขาไปข้างหลัง กดงอล็อก กดงอล็อกแบบนี้
เกือบห้านาที
อ่า ไม่เป็นไร นี่ปุ๊บ เราก็ล็อก เราก็ล็อก นี่ครับ ได้สีเขียวสีดำแล้ว เราทำการถอดสีน้ำเงินออก ดึงตรงๆครับ สีชมพูออก แล้วเราก็ใส่ตัวสีเขียวทำไงครับ กดสปริงตรงนี้ นี่ ดันไอ้นี่เข้าไป พอกดปั๊บ หางจะแบะออกครับ ดูอีกหนึ่งครั้ง ถ้าเรากดปุ๊บ เอานี่ลง นี่ กรงเล็บมันจะออก เราก็ดันตรงนี้ใส่เข้าไปกลายเป็น ฝั่งนี้จะกลายเป็นกรงเล็บ ส่วนสีดำนะครับ กดตรงนี้ แล้วดันจูเดนจิเข้าไป จากหางครับจะกลายเป็นปืน ใส่เข้าไปยังไดโนเสาร์ ซึ่งสีเขียวกับสีดำนะ ผมต้องออกตัวก่อนว่าปากล่างผมไม่มีนะครับ ผมไม่รู้ ผมรู้สึกว่าแบบนี้ก็สวยดี สำหรับคลิปนี้นำเสนอการรวมร่างกลายเป็นหุ่นยนต์ที่เปลี่ยนแขนสลับไปสลับมาและการเปิดสวิตช์ไฟเบื้องต้นก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะนำไปประยุกต์เล่นต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ